ใครที่กำลังเป็นโรคเบาหวานอยู่บ้างคะ แล้วเป็นไง น้ำตาลในกระแสเลือดสูงสูงฟังทางนี้ค่ะ ใบชะพลูค่ะทุกคนรู้จักกันไหมคะ ตามพี่แคทมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่แคทจะพาทุกคนมาทำใบชะพลูเพื่อที่จะลดน้ำตาลในเลือดค่ะทุกคนล้างให้สะอาดนะคะ ทุกคนนำมาประมาณ 10-15 ใบค่ะ แล้วก็มาหั่นแบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะหั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลงน้ำกันเลยจ้า น้ำประมาณ 1 ลิตรนะคะ ทุกคน เทลงไปเลย 1 ลิตร ใส่ใบชะพลูลงไปเลยจ้า ใส่ทั้งหมดนี่แหละ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะสังเกตยังไงล่ะคะพี่แคท พอเดือดแบบนี้แล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ คนสักเล็กน้อยค่ะ รอให้เดือดต่อไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะทุกคน เมื่อเราต้มไปสักพักนะคะ สังเกตสีน้ำค่ะทุกคนเริ่มเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าน้ำของคุณเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีออกเขียวๆแล้วก็ นั่นหมายความว่า สีของคุณโอเคแล้ว ต้มนานจะเขียวมากปิดแก๊สเลยค่ะนี่ หรือจะนานกว่านี้อีกสักหน่อยก็ได้นะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เทลงในแก้วเลยจ้า ปล่อยให้เย็นนะคะ ทุกคนสามารถทานได้เช้ากลางวันเย็นเลยค่ะ ลองทานติดต่อกันแบบนี้สักประมาณ 1 เดือนแล้วคุณก็จะรู้ว่าน้ำตาลลดลงค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ใครที่กำลังเป็นโรคเบาหวานอยู่บ้าง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากติดตามพี่แคทด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ